น่าเป็นฝูงหมึกครับ ฝูงลูกหมึกนะครับ โดนแล้วครับบอกแล้วครับฝูงลูกหมึกครับโดนแล้วครับอือหือ บอกแล้วครับว่าเป็นฝูงครับ ไม้แรกเลยครับผม หมึกบินครับอือหือ นี่ครับ โอ้โห เป็นไงครับผม สายสวยครับเดี๋ยวเรา ตามไปเรื่อยๆครับว่าจะได้กี่ตัวครับฝูงนี้ ก็ ถามว่าฝูงใหญ่ไหมก็ ใหญ่อยู่นะครับผมก็มันจะเล่นอยู่ใต้เชือกครับ เราตีไปตรงใต้เชือกปุ๊บเรา ปล่อยให้มันล่อนน้ำครับเดี๋ยวมันก็กัดเองเลย แต่ตอนนี้ ปลาไปมั่วอยู่ครับ <laughs> หมึกถ้าจะแตกครับปลาไปมั่วอยู่นั้นฮะ แต่หมึก ขี้หมึกมันแตกครับปลาก็เลยไปมั่วอย่างนั้นฮะ ก็เดี๋ยว ตีขยับดูครับว่าอยู่แนวเชือกตรงไหนครับ มันไม่อยู่ตรงไหนครับมันก็อยู่ตรงแถวแนวเชือกครับ เจอฝูงครับ ฝูงอยู่ข้างหน้าแล้วนี่ครับ โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับ สายสวยครับโอ้โห สายสวยครับ ก็ ใช้ได้ครับสายนี้ ตามฝูงไว้ครับ โดนอีกแล้วครับอือ สายตัวน้อยครับ บอกวันนี้มาเก็บหมึกฝูงครับวันนี้ นี่เรามาเก็บหมึกฝูงครับ ถามว่ามีตัวใหญ่ไหมมันก็มีครับปนๆกันอยู่ครับ นี่ครับอือ ตัวนะครับ เล็กมีใหญ่มีครับ มาเป็นฝูงครับ ลงเป็นเอาครับลงเป็นเอา ตัวใหญ่ก็มีนะครับข้างล่างไม่ใช่ไม่มีฮะ ดูจากสายตามีตัวใหญ่อยู่นะครับ แล้วขยับหลบไปเรื่อยๆครับ ตามสเต็ปของหมึกครับเป็นไงครับ ขึ้นแทบจะไม้ต่อไม้ครับ คือถ้านานาเคยตกหมึกจะรู้เลยครับว่า เป็นอารมณ์ที่โคตรมันนะครับไม้ต่อไม้เนี่ย นะครับ ให้ดูครับ ลงไปพอจมปุ๊บเนี่ย เราตีไปตรงฝูงมันครับ ตีตรงฝูงมันพอจมปุ๊บนี่ ไล่จับทันทีครับแต่ตอนนี้มันมีปลามากวนอยู่ครับ ปลามากวนก็ ช่วงนี้ก็ ฝูงไปไหนแล้วครับ อันนี้กุ้งเราก็จมอยู่นะครับแต่ว่า มันมีปลามากวนครับ ดูจากทิศทางน่าจะเฉียบออกแนวนอกครับ เราเวียงตีออกไปไกลหน่อย คือวันนี้น้ำใสมากครับแล้วก็ ปลากระหมึกมันก็ขึ้นดีครับวันนี้ เนี่ยน้ำใสมากวันนี้ หมึกไม่อยู่ไกลครับอยู่แนวเชือกเนี่ยครับ แนวเชือกแนวทุ่นของผมเนี่ย เดี๋ยวมันถ้าเราหามันไม่เจอฝูงมันจะกลับไปอยู่ที่ แนวใต้ทุ่นใต้เชือกเหมือนเดิมครับ ต้องรอสักพักหนึ่งให้มันรวมฝูงก่อน ตะกี้ตอนที่เราได้มันสองสามตัวครับก็ ขี้หมึกมันออกใช่ไหมครับแล้วก็ปลามันก็มา กินขี้หมึกหรือไงมาเล่นตรงขี้หมึกเนี่ยมันก็เลยทำให้แตกครับ เดี๋ยวเราลองเดินหาดูก่อนครับ อยู่ตรงไหน เห็นตัวครับ ตามมาอยู่ครับ เห็นตัวครับ มันตามครับแต่มันยังไม่ยอมจับครับ จับเรียบร้อยแล้วครับโดนแล้วครับโอ้โห มาแล้วครับ อือหือ ตัวนี้เล็กหน่อยครับ เล็กหน่อย เดี๋ยวไปใส่ในกระป๋องครับ ใส่ไหนแล้วก็กินครับช่วงนี้ ไซส์เล็กก็ทำอร่อยครับเพราะว่ามันไม่เหนียวครับ นี่ครับผลงานที่ได้ครับตอนนี้ ในถังก็อยู่ประมาณ สองสี่หก หกเจ็ดตัวครับ สองสี่หกหกตัวครับผมตอนนี้ที่ได้นะครับหกตัว ก็ฝูงมันแตกครับอย่างที่บอกครับว่าคือพอเราตกเสร็จใช่ไหมคือเวลามันพ่นขี้หมึกปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีปลามากวนครับพอปลามันมากวนปุ๊บเนี่ย หมึกมันก็ ว่ายหนีครับ ทีนี้มันก็เลยว้าวุ่นเลยเราต้องเดินหาครับ เราไม่รู้ว่ามันไปอยู่ตรงใต้เชือกตรงไหนนะครับ แต่มันอยู่ในบริเวณแอเรียแถวนี้นะครับมันไม่ค่อยไปไหนครับถ้าหมึกฝูง หมึกฝูงพวกนี้มันจะไม่ยังไม่ค่อยออกน้ำลึกครับ จะอยู่แนวแนวทุ่นแนวแนวเชือกเนี่ยฮะ ใช้เวลาหามันนิดนึงครับ เคาะไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็เจอ อืมตัวใหญ่ลอยมาเฮีย อืม หมึกใหญ่ลอยมาครับโอ้โห โอ้ยมีเปอร์เซ็นต์เอาของเราด้วยครับอือหือมีเปอร์เซ็นต์เอาของเราด้วยครับ ฝาแล้วครับอือหือเรียบร้อยครับ เรียบร้อย ฝาของเราด้วยครับอือหือ ฝาของเราด้วยครับหมึกใหญ่ครับ อือโอ้โห สายใหญ่ครับวันนี้โดนสายใหญ่แล้วครับอือหือดูครับ สายกิโลครับผมโอ้โห เป็นไงครับอือหือ สายนี้ครับไม่ต้องพูดถึงครับ โอ้โหเกือบโลครับผม สายใหญ่ครับวันนี้โชคดีเลยครับผม อือหือ บอกแล้วครับว่าหมึกฝูงครับตอนนี้ก็หมึกฝูงมันเข้าครับ แล้วก็จะมีสายใหญ่ไงครับอือหือเป็นไงครับ คือนาๆดูไม่ทันนะครับผม นี่เพิ่งขึ้นเลยนะครับตัวนี้ก็ประมาณสัก เจ็ดแปดขีดได้ครับ สายนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ หลังจากที่เราได้ครับตัวเล็กๆไปฮะ พวกลูกๆมันนะครับตอนนี้ก็ หกตัวครับ ตัวแล้วก็ตัวใหญ่หนึ่งตัวครับผม ไซส์นี่ ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับ กินเต็มคำครับ สุดยอดครับ หมึกวันนี้ ที่สุดครับวันนี้ อยากจะบอกว่าดีใจมากครับ <laughs> ที่ได้หมึกฝูงครับ แล้วก็ได้หมึกใหญ่ด้วยนะครับวันนี้ มันลอยมาให้เห็นเลยครับวันนี้ฮะตะกี้ ถ้าเกิดว่านานาท่านใดที่ดูเรื่อยๆนะครับก็จะเห็นเลยว่า เรากำลังหาหมึกฝูงอยู่นะ แต่ตัวเนี้ย มันลอยมาเนิบๆเลยครับ พอมันลอยมาเนิบๆเสร็จปุ๊บเรา ตีไปสองไม้ครับไม้แรกเราตี ด้านหลังมันฮะแล้วก็มันไม่เห็น เราก็เลยเก็บขึ้นอีกทีฮะแล้วก็ ตีดักหน้าครับทีนี้เสร็จเราทันทีครับ เดี๋ยวเรา ตีหาเรื่อยๆครับ ให้ดูครับ ตัวนี้ไซส์นี้ฮะ ก็ลงถังครับแต่ว่า ลงไม่มิดครับเห็นไหมฮะ ลงไม่มิดเพราะว่ามันใหญ่กว่าถังฮะ เดี๋ยวเรา ดูตัวต่อไปครับ ตอนนี้เดินหาหมึกฝูงอยู่ครับ <laughs> ไม่รู้ฝูงไปไหนครับแล้วก็ ไอตัวใหญ่ได้ขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วก็ฝูงก็หายด้วยครับ พอดีมีเรือเข้ามาจอดล้างเรือครับก็เลย ทำให้ มันอาจจะตื่นครับก็เลยไม่รู้ว่าไปดูตรงไหนตอนนี้เดี๋ยวเราเดินหาดูเรื่อยๆก่อนครับ นี่ที่ได้นะครับผม ก็ ตัวใหญ่กับตัวเล็กครับไซส์ประมาณแปดขีดได้ครับตัวนี้ฮะตัวใหญ่ เดี๋ยวเราลอง เดินหาดูครับพอดีมีเรือเข้ามาล้างเรือนะครับก็เลย อาจจะทำให้หมึกฝูงมันแตกอยู่ครับ